ผ้าไหมลายขอพระราชทานนะคะ สีมาใหม่เดี๋ยวเราเริ่มสีแรกกันเลย ตัวนี้เป็นผ้าไหมลายขอพระราชทานนะคะอ่าเป็นผ้าเป็นผ้าไหมแพรวานะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะลายนะ ตัวนี้เป็นสีม่วงนะ ใครสั่งขอให้สั่งเป็นสีม่วงนะ ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสีม่วงเข้มนะ ตัวนี้เป็นม่วงเข้มนะ เป็นสีเข้ามาใหม่หมดเลยนะคะ ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ สวยมากนะคะ เป็นผ้าแพรวาลายขอพระราชทานนะ สวยมากเลยค่ะ สีม่วงนะ ต่อไปนะคะ เป็นสีชมพูบานเย็นนะ ตัวนี้เป็นชมพูบานเย็นนะ สวยมากเลยค่ะ ชมพูบานเย็นสวย นะคะ อ่า ตัวนี้นะ เป็นเชิงด้านล่าง เชิงด้านล่างจะออกครีมครีมนิดนึงนะคะ ทุกผืนมีผ้าตัดเสื้อนะ ใครอยากได้ผ้าตัดเสื้อสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ เซ็ตละหกร้อยเก้าสิบบาท รับแต่ผ้าถุงราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้เป็นชมพูกะปินะ ชมพูออกนุดๆออกกะปิอะค่ะ แต่สามารถใส่กับเสื้อชมพูได้เห็นไหมคะ เม็ดเข้ากันเพราะว่าดอกมันจะเป็นชมพูอ่อนๆนะ อ่า สีชมพูกะปินะ ตัวนี้ถ้าใครสั่งนะสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะอ่ะอย่าลืมดู อี พี นะคะ เวลาสั่งนะสำคัญมากๆเลยจะได้ผ้าที่ตรงปกนะ ต่อไปนะคะเป็นสีเขียว ตัวนี้เป็นเขียวมรกตนะ สวยมากเห็นไหมคะ สามารถเม็ดกับเสื้อชมพูได้เห็นไหมคะ เพราะว่าตัวทอที่เส้นที่ตรงลายขอมันจะเป็นสีชมพูเม็ดกับสีเขียวก็ได้ชมพูก็ได้นะ ตัวนี้เป็นเขียวมรกตนะคะ สวยมากเลยค่ะ สามารถใส่เม็ดกับเสื้อครีมก็ได้ตัวนี้เพราะว่าตรงเส้นทอมาจะเป็นสีครีมนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสีแดง สีแดงนะ สีแดงสวยมากค่ะ มากี่ทีก็หมด สวยมาก สีแดงนะคะ อ่า เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ สีแดงนะ สีแดงนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเหลืองทองนะคะ เป็นเหลืองทองค่ะ สวยมาก เหลืองทองก็สวย สวยทุกสีเลยผ้าแพรวาลายขอพระราชทานนะคะ ตัวนี้นะ ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ สีเหลืองค่ะ ตัวนี้นะ เหลืองทองนะ ต่อไปนะคะ เป็นสีฟ้านะคะ ฟ้าอมเขียวนะ ตัวนี้นะ ฟ้าอมเขียว หรือพูดง่ายๆมันออกฟ้าเข้มอะค่ะ ตัวนี้นะ ทุกผืนนะคะ มีผ้าตัดเสื้อนะ ใครไม่มีผ้าตัดเสื้อนะ สั่งได้นะ มีนะคะ อ่า สีฟ้านะคะ ออกฟ้าอมเขียวฟ้าเข้มนี่แหละนะคะ โอเค รู้สึกว่าจะมีแปดสีนะคะ ไม่ใช่เก้าสีนะ อ่า ราคาสามร้อยเก้าสิบบาท อย่าลืมดู อี พี หัวมุมด้านซ้ายมือคุณลูกค้านะคะ อย่าลืมกดติดตามร้านเราไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดผ้าสวยๆจากทางร้านค่ะ ขอบคุณมากค่ะ